วิธีการเก็บหูฟังที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ใส่หูฟังกลับไปนะครับ ไฟมันจะไม่ติด ถ้าเราไม่ต้องการชาร์จหรือต้องการจะปิดเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะชาร์จหูฟังไปด้วยเนี่ย ก็กดปุ่มข้างหลังครับ ปุ่มข้างหลังเนี่ยมีหน้าที่ก็คือเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิด กล่องชาร์จนะครับ กดปุ๊บเนี่ย ไฟสีน้ำเงินจะติดค้าง อันนี้คือมีแบต ให้ชาร์จหูฟังได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไฟหูไฟที่กล่องมันติดเป็นสีน้ำเงินกระพริบเนี่ย แบตของกล่องใกล้จะหมดนะครับ ก็แนะนำว่าชาร์จได้เลย นะครับ เวลาชาร์จหูฟังเนี่ย หูฟังจะต้องติดสีแดงทั้งสองข้าง อันนี้คือกำลังชาร์จไฟเข้าหูฟังอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าติดข้างเดียวเนี่ย แนะนำให้ขยับครับ ขยับให้มันติดทั้งสองข้างอ่ะ และสำหรับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเลิกชาร์จแล้วจะปิดกล่องชาร์จด้วยนะครับ ก็ให้กดกดปุ่มด้านหลังอีกครั้งนึงครับ ไฟสีน้ำเงินมันจะดับ แต่ว่าบางเครื่องเนี่ยไฟไฟที่หูฟังมันจะไม่ดับนะครับ วิธีเลยก็คือไม่ต้องดึงออกจากกล่องนะครับ เอามือแตะไปที่หูฟังทั้งสองข้างค้างไว้ห้าวินะครับ หูฟังมันจะปิด แบบนี้นะครับ สังเกตที่ มันจะมีไฟแดงกระพริบแล้วมันก็ดับไป อันนี้คือเรียบร้อยครับ